<laughs> เนี่ยทำไม
ตายไม่เป็น
ฮิวไปแล้วไม่ใช่เหรอเอ้ยเมื่อกี้บัฟมันขึ้นไหมใช่ไหม
ได้ดูดิ
เนี่ยดูดิบัฟเสาแก้บัฟก็ขึ้นนะพี่บอลเห็นเป็นพีเหรอ
เออว่าจับได้ละ
เนี่ยใช้ skill ที่หมุนๆนะพี่บอสที่มันเป็นลมแล้วมันก็หมุนอ่ะ อันนั้นมันแรงมากเลย
อ๋อ
อันในบอสจะตายไวไม่ใช่อันนี้นะอีกอันหนึ่ง พี่บอสเห็นเสาไหม
เห็น
เห็นเหรอ
ก็อยู่ตรงนี้นะ
โอ้โห ได้กล่องทองละ ได้ skill ของใครแต่เนี้ย แดนเซอร์ จุด
โอ้โห
ความออฟ
เออพี่มอส skill Predator นี่ของใครอ่ะ ใช่แล้ว
ดูครับ
เห็นเป็นแดนของแดนเซอร์แต่ไม่รู้ใช่สายของพี่บอสเปล่า
ได้บัตรแล้วครับ อยู่ไหนเอ่ย
ใช่ครับ
หน้าโรงวาร์ปแนวห้า หน้าวาร์ปแนวห้า
แต่เห็นประกาศไปแม่งเตะแม่ง
ของขายก่อน
PM มากันคนละ900อะ มาแล้วเย่สวรรค์ ว่ายกันอ่า
ไปครับจะได้
อันนี้ของใครของใคร
ขนมปังครับไปก่อนไปจะได้ครบหก
ผมรู้ว่าของพี่บอส
ก็ไปก่อนจะได้ครบหก
ผมรู้ว่าของพี่บอส
โอ้
อันนี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวผมผ่านให้